สวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลูกค้า ได้โทรมาสั่งนะครับ เครื่องยันมานะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็น แอล นะครับ ลูกค้าโทรมาจากอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ก็จะทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ บ้าเติมใส่กรองอากาศให้เราเลยเด้อ ครับ เครื่องร้อยห้าสิบ เอ็น แอล นี้ก็จะเติมเป็นน้ำมันเครื่องของยันมานะครับสามลิตรนะครับ ตอนนี้ใส่ปลายท่อให้เรียบร้อยนะครับ รูปทรงสวยดีนะครับ ก็จะเติม ใส่กรองอากาศให้ต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ร้านเครื่อง เอ็น แอล หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็เหลือสินค้าอีกสามตัวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
รถรถของขาดกลางเอาดีครับเขาเด็กโอ้ยบอกเลย ความยอมน้อมไม่มีการเลยให้รุ่นอะไร แค่แค่แค่นี้แค่ยังโอ้จริงจริงจริง รุ่นผ่านการเห็นรถดี
เติมพอประมาณนะครับ
เนื้อประมาณ
ในกรองอากาศ ถ้าเติมเยอะเดี๋ยวอาจจะล้นลงท่อ ไอ ดี นะครับ ครับ ก็จะมาทำการเติม ผงกันสนิมนะครับใส่หม้อน้ำแล้วก็เติมน้ำนะครับในหม้อน้ำ ต่อนะครับ
อันนี้ไม่เป็น เออ อันเสียอินที่มีของ ตั้งมาใหม่รู้เลย เอาลูกใหม่เอาลูกใหม่มา
เติมเลยเติมเลย
เอาหน่อย
น้ำเติมไหมล่ะสองขวด
ลูกใหม่ผมหัวหน่อย โอ้ย
เติมแล้วนะครับผงกันสนิม
รอดรอดไปเหลือใครอยู่
เอาขวดแม่เติมไหมแต่มัน
ไม่รู้
นี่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 
เติมน้ำนะครับ
เอาเลย ไม่เลยสั่ง คุณน้องคิดกันอยู่ ไม่ใช่ครับ เอา ก็กูเลยสั่งมา ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นตัวแรงดันอยู่มั้ง
โอ้เต็ม
ตัวแรงดันไฟหนาอยู่มั้ง
เอาบาเติมน้ำมันเลย
มั้งตัวแรงดันไฟหนาอยู่มั้ง
พอแล้วพอแล้วโอ้เตรียมมันกันเลย
แต่ว่า
เดี๋ยวเอาลงก่อนนะ
ตัวนี้มันอยู่ด้านข้าง
เอาลงก่อนนะเติมเต็ม
ถ้ามันขันรุ่นเดี๋ยวนี้ ใช่ใช่ หูนี่ใช่กันได้ครับเพราะว่ามันแตกต่างเหมือนกันไม่ได้หาได้แบบนี้ เพราะว่าตัวไม่
ไม่ไม่หักเลย
คล้ายๆอะไร
นั่นไม่หักเลย อืม
เอาเลยมองเอาเนาะ
ไม่หักเลย
แต่ว่าผู้ด้านข้างอยู่ได้เบิดแต่ว่าแตกต่างมันยึดไอ้ตัวตัวแรงดันไฟหนา
ทางร้านก็มีลูกค้ามาซื้ออะไรนะครับตอนนี้
เพราะว่าตัวนี้มันจะยึดยึดแรงดันไฟหนา
อาจจะวุ่นวายกันหน่อยนะครับ
เหล็กมันเป็น
ทำง่ายหรอกเราสายง่ายหรอก
สองร้อยบาท
ต่อไปจะทำการอ่าลอง
รุ่นรุ่นเล็กรุ่น
ลองเครื่องนะครับ
รุ่นแรกรุ่นเก่ารุ่นใหม่
ยันมา
นี่เป็นรุ่นตาหวาน
ทีเอฟร้อยห้าสิบนะครับเอ็ม
รุ่นตาหวานเลย
แอล หรือสิบห้าแรงนะครับ
ของเขาเป็นรุ่นไหน รุ่นตาไง
เป็นตัวใหม่นะครับ ของอินโดนีเซียนะครับ
ว่าได้ขันไม่อื่น มาอย่างนั้นอื่นมันขัน เบอร์สิบมา
จะขันปลายท่อก่อนนะครับ
กองอากาศเจอเลยตัวเฮ้ย
เติมแล้วเติมแล้ว
ไปดู
นะครับจะทำการ ทำการสตาร์ทเครื่องกันนะครับ เปิดไฟนะ รอบเดินเบานะครับ พอแล้วพอแล้ว ครับ เสียงเครื่องนะครับเร่งได้ทันใจมากเลยนะครับ แรงนะครับ เครื่องยันมาร้อยห้าสิบ เอ็น แอล นะครับ
แรง
ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสินค้าเครื่องยันมานะครับและหัวรถไถต่างๆนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ และ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะครับ อันนี้ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ